ตรงปากท่อตรงนี้ ด้านหน้านี่ ผมไปตึก มันเป็นทาง ทางปลาแล่นออกแล่นเข้านะพี่น้องปลามันสิเข้าไป ไป น้ำคลองเป็นเป็นเป็นคลองน้ำอยู่หั้น ปลาค่อนข้างหลายครับทุกปีอยู่หั้นได้ มาเทื่อใดได้ก็ ได้เทื่อละสี่ตัวห้าตัวครับ อยู่หั้น เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่ง ว่าปีนี้มันสิเป็นแนวใด เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกครับ ปีนี้ เพิ่นเพิ่งเปิด เดี๋ยวเราจั่งลอง ลงไปลุยเบิ่งบางเทื่อได้ปลาไปกิน ถ่ายทำวิดีโอมื้อนี้อาจจะได้ภาพ บ่เต็มที่เด้อพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นกล้องติดหน้าเอิกนะพี่น้อง มันอาจจะ เป็นภาพที่ออกมาบ่งาม มันบ่คือมีคนถ่ายให้เนาะพี่น้อง นี่เหงื่อปลาที่ผมใช้ บ่รู้พี่น้องจะเห็นบ่ ปลาน้อยกัดไปสองเทื่อตาหลุดเลย <laughs> อาจจะเป็นเหงื่อคล้ายๆกันกับบ้านเราครับ อยู่นี่ก็ถือว่าราคาบ่แพงครับ คิดเป็นเงินบ้านเราก็ ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทครับ เดี๋ยวจะย่างลงไปเบิ่งอยู่ปากท่อ ปากน้ำทางไหลออกนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ฮอด เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเบิ่งว่ามัน รู้สึกว่าหญ้าจะหลายพี่น้อง ขว้างไปแต่ใดก็พ้อแต่หญ้า ติดหญ้ามาตลอด เข้าหน้าร้อนจริง ๆ นี่ สงสัยจะตึกยากอยู่พี่น้อง หญ้าติดหลายก็เฮ็ดให้เราขว้างเบ็ดลำบากพี่น้อง มันพันกันกับ พันเบ็ด เอ้ยหมากเบ็ด เบิ่งห้อยคือคนมี มีคนมาตึกป่าอยู่พี่น้อง ก็จะอาจจะมาแต่กลางเว้น เห็นห้อยกอกองไฟ เอาละ เจอของใหญ่เลยพี่น้องจักสิเป็นปลาหยัง เจอของใหญ่แล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นปลาหยังพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่ง ปลาอีหยังติดนี่ ผมก็บ่แน่ใจ รู้สึกว่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวขอปล่อยหมูอีกหน่อยก่อน โอ้แล่นขนาดพี่น้องบ่รู้ว่าจะเป็นปลาหยัง เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง โอ้โหเสียงแล่นพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง แล่นตำเบ็ดตึงเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่ง ตัวใหญ่อยู่พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง เบิ่งเพิ่นลากเบ็ด ย่านเป็นปลาไอ้ โอ้ปลาไผ่พี่น้อง ปลาไผ่ใหญ่ บ่รู้พี่น้องจะเดี๋ยวเห็นบ่นะ เดี๋ยวผมใส่เวลาสูออกจักหน่อยก่อน ได้ของแซ่บเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าจะได้เพิ่นบ่เพราะว่าปลานี่ค่อนข้างแข็ว แข็วหลายพี่น้องแข็วคม ใส่ระยะเวลาจักหน่อยก่อน ขอสู่กับเพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่า ได้ของแซ่บแล้ว เดี๋ยวขอตัวลากเขาตะฟังก่อนพี่น้องบ่ไหว บ่บ่มั่นใจ แขวเพิ่นคมแห้งพี่น้องปลาอันนี้ ตำเบ็ดผมซะ อันนั้นเลย จับได้เด้อ ได้ของใหญ่เด้อพี่น้องเพิ่น ปลาไผ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่ารุ่นนี้ยังบ่ถือว่าใหญ่พี่น้องนี่ ยังเป็นปลา รุ่นกลางๆอยู่ เดี๋ยวขอตัวปลดปลาก่อนพี่น้องเพราะว่าอยู่น้ำ ค่อนข้างอันตราย ปลานี่กัดเจ็บน้ำเด้อพี่น้อง กินลงเลิกซ้ำ เออ กลืนลงไปในคอ บ่ได้เอาครีมติดกระเป๋ามาพี่น้อง เพราะว่า